สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับข่าวคุย ต้องบอกเลยนะคะว่าเทปนี้พิเศษมากๆ เพราะเราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศอันอบอุ่นของงานสัมมนามอบนโยบาย รางวัล Hall of Fame 2022 ค่ะ ของสายงานเครือข่ายธุรกิจขนาดเล็กและรายย่อยค่ะ ซึ่งจัดที่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ โดยในช่วงแรกนะคะ เราจะพาไปชมภาพบรรยากาศช่วงสัมมนาค่ะ โดยท่านผู้บริหารทั้ง 3 ท่าน เชิญรับชมได้เลยค่ะ งานสัมมนาในช่วงกลางวันได้จบลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะไปสัมภาษณ์บุคคลสำคัญของสายงานเครือข่ายค่ะ นั่นก็คือ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน สายงานเครือข่ายธุรกิจขนาดเล็กและรายย่อย คุณเฉลิมประดิษฐอาชีพค่ะ และตอนนี้ค่ะเมย์อยู่กับพี่เฉลิมแล้วค่ะ พี่เฉลิมคะงานในวันนี้จัดขึ้นเพื่อพี่น้องชาวเครือข่ายเลยจริง ๆ ในฐานะแม่ทัพใหญ่ อยากให้พี่เฉลิม แสดงความยินดีกับพี่ๆที่ได้รับรางวัลในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมเห็นบรรยากาศนะครับการมอบรางวัล Hall of Fame 2022 ดีใจมากครับ เห็นพี่น้องทุกคนเนี่ยมีความสนุก แล้วก็มีความปลาบปลื้มปิติ และมีความยินดีนะครับมาในงานนี้นะครับ ผมเห็นพลังอันยิ่งใหญ่นะครับของขุนศึกของผม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มภาคเขต ผู้การสาขา และโดยเฉพาะพี่น้องชาวเครือข่ายทุกๆคนนะครับ มีพลังทุกคน อันเนี้ยดีดีมากเลยครับ
ค่ะ อย่างนี้ค่ะ พี่เฉลิมช่วยส่งพลังใจแรงเชียร์ว่าปีหน้าชาวเครือข่ายจะมา Hall of Fame 2023 อีกแน่นอน
ครับผมอยากให้พี่น้องที่เข้ามารับรางวัลในปีนี้นะครับ ไปเชิญชวนนะครับ บอกว่าบรรยากาศของการมอบรางวัล Hall of Fame เนี่ยมันยิ่งใหญ่ และอันทรงเกียรติมาก อยากให้พี่น้องชาวเครือข่ายทุกๆคนนะครับ มาเข้ามาในเวทีของ Hall of Fame ในปี 2023 ให้ได้ มารับชมบรรยากาศด้วยกันมาสนุกด้วยกัน มารับเกียรติอันเป็นของพวกเราทุกคนครับในชาวเครือข่ายครับ แล้วเจอกันนะครับ งาน Hall of Fame 2023 ทุกท่านครับ
และเมย์อยู่กับแชมเปี้ยนของเราในวันนี้แล้วค่ะ ขอแนะนำให้รู้จักกับคุณอัชราเอิบสิริสุข ผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโส ผู้บริหารสำนักงานภาคเชียงใหม่ ที่คว้ารางวัล Best Performance ระดับหน่วยงานอันดับที่ 1 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะท่านฝ่าย
ขอบคุณมากค่ะ
อยากให้ท่านฝ่ายเล่าที่มาที่ไปทุกคนในทีมงานทำยังไงถึงคว้ารางวัลนี้มาได้คะ
ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทีมงานของสำนักงานภาคเชียงใหม่นี้เป็นทีมที่ดีมากนะคะ คือทุกคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจแล้วก็มีสปิริตในการทำงานมากนะคะ มีความเข้มแข็ง คือเขาจะมีแบบพลังกายพลังใจที่เต็มเปี่ยม และพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับเราค่ะนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เขาก็จะพยายามที่จะทำให้ถึงเป้าหมายให้ได้ค่ะ
ทีมงานเชียงใหม่สู้อยู่แล้วนะคะ และข้างๆเมย์นะคะ ขอแนะนำให้รู้จักกับคุณสอนสิริ สิริธรรมรงค์ค่ะ ผู้จัดการ Financial Credit สำนักงานเขตชลบุรีค่ะ นี่ทราบมาว่าวันนี้คุณสอนสิริได้ไปถึง 3 รางวัลเลย รางวัลอะไรบ้างคะ
Product Champion MRTA ค่ะ Product Champion สินเชื่อที่อยู่อาศัย แล้วก็ Hall of Fame ประเภท FC ค่ะ
ว้าว เยอะมาก อยากถามความรู้สึกวันนี้มางานวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจนะคะ ก็พยายามทำอย่างต่อเนื่องเนาะได้รับมาหลายปีละ ปีนี้เป็นปีที่ 6 นะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นแรงผลักดันในชีวิตที่ทำให้เราต้องเติบโต ถ้าเราทำได้มากขึ้นกว่าทุกๆปีเนี่ย เราก็จะสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ปีหน้าค่ะ จะมาคว้ารางวัล Hall of Fame 2023 อีกไหม
ขอมาค่ะ ปีที่ 7 แล้วกันนะคะ
มาอีกหนึ่งรางวัลค่ะ เรียกได้ว่าต้องอาศัยทีมเวิร์กการร่วมแรงร่วมใจของทุกๆคนในสาขาค่ะ และรางวัลนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เรียกว่า Champ of the Champ กับรางวัล QA Star of the Star ค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลอยู่ข้างๆเมย์แล้วค่ะ ขอแนะนำให้รู้จักกับผู้จัดการสาขาอาวุโส สาขาสุพรรณบุรี พี่ไกลลุงแก้วประหลาดค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไกลลุง
สวัสดีค่ะ
พี่รุ่งคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าการรักษาแชมป์ทำยังไง
เรามีการพูดหรือพูดคุย แล้วก็ให้ทีมงานของเรานะเห็นความสำคัญว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำรักษามาตรฐานการทำงานแบบ Star of QA ให้คงอยู่แล้วก็ใช้ในการประยุกต์การทำงานเนี่ยมันมีดียังไงมีประโยชน์อย่างไร ช่วยเรายังไงในเรื่องของทั้งด้าน KPI ทั้งเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงการควบคุมความเสี่ยง การปฏิบัติงานให้ถูกต้องตามจิตวิสตริงของธนาคาร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทีมงานมีความเข้าใจเราก็ร่วมแรงร่วมใจกัน
อืม
ช่วยกันทำจนประสบความสำเร็จ แล้วก็รักษามาตรฐาน QA จนได้ รางวัลนี้มาค่ะ
อืม และช่วงสุดท้ายค่ะของรายการจับข่าวคุยค่ะ ได้เก็บภาพบรรยากาศแสนอบอุ่นค่ะ รอยยิ้มและความภาคภูมิใจของเหล่าสุดยอดบุคลากรผู้พิชิตความเป็นหนึ่งเหนือกว่าชัยชนะ Beyond Champion มาให้รับชมกันค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัล Hall of Fame ในปีนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ